ต้นมาท้ายไปได้ผมเอางัวพอพันไปให้ เอาไปให้เรื่องการ ด้านด้วย ด้านล่วงด้วยพ่อเจ็บเจ็บให้ชุ่มว่า ตรงที่กับ พระราช พากันไปอยู่ด้านเดียวของเทศ คุยเนาะ เข้าไปตรวจปั๊บ ต้องไปต้องยังแบบ กดโทรทัศน์ออกมา ผมมันง่วงเขาง่วงว่าหันแล้วผมไปจับเสียงมันฟ้าที่ตัววันเนาะ จับทางก็ไปว่ามาเนาะ จับ หลักวอน
สวัสดีครับ
เราหาแต่แก่คือว่าง่วงหน่อยหลายปานใด
รอรถกลับบ้านพี่น้อง <chuckles> เม้นพูดคุยทักทายกันได้เด้อนะครับ กำลังรอรถกลับบ้านนะครับ
เห็นยังไงเรียนอยู่ ที่ไปหลังนะบอกจะบาท ตอนนี้300
อยู่ บขส. โกสุมพี่น้อง รอรถกลับบ้าน เม้นพูดคุยทักทายกันได้เด้อนะครับ
มีกล้องจับพร้อม แม่นปันจับว่าเขา ขายในโทรศัพท์
เป็นอารมณ์เนาะ นี่มันเสื้อหมาเป็นผู้น้อย มันตั้งมันเป่าตั้งตั้ง ตั้ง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  ตั้งตู้แอร์ มันมี ติดกันกับเป่าขาวๆ กำมือตากำมันไม่ติดคอหรือว่าที่เรียกว่า
สวัสดีครับ เข้ามาคุยกันได้เด้อนะครับ
มีแต่เป็นบ่
สวัสดีครับพี่น้องกำลังรอรถกลับบ้าน เข้ามาคุยกันได้เด้อนะครับ กลับบ้านแล้วพี่น้อง มีโอกาสจั่งสิมาใหม่ <chuckles> สวัสดีครับ พี่น้องเข้ามาคุยกันได้เด้อกำลังรอรถกลับบ้านนะครับ กำลังรอรถกลับบ้านมีโอกาสจั่งสิมาใหม่พี่น้อง <chuckles>
เราบ่ได้กลับนำเด้
สวัสดีสีแหบครับสวัสดี FC น้องหมิวครับ
เราถ่ายเนาะ
ชื่ออะไรเนาะ FC น้องหมิวนี่ มาส่งค่ารถได้นะครับ FC น้องหมิว <laughs> พี่ชื่ออะไรเนาะ FC น้องหมิวอะครับ สวัสดีครับ กำลังรอรถกลับบ้านพี่น้อง <laughs> ว่างยาวนะครับพี่น้องมีโอกาสจั่งสิกลับมาใหม่นะครับพี่น้องเรา แม่ แม่ดวงจ้าสวัสดีแม่ดวงครับ แม่ดวงส่งค่ารถลูกแหน่ <laughs> ฝากกดไลก์นำแหน่เด้อพี่น้อง กำลังรอรถกลับบ้านนะครับ ลงของลงหยังแล้วพี่น้องลงของจัดของแล้วก็เสร็จธุระแล้วพี่น้องก็สิกลับบ้านนะครับ สวัสดีแม่ดวงนะครับ มาเด้อแม่ดวงมาส่งค่ารถลูกเด้อ <laughs> ที่แรกว่าสิเมือแต่มื้อสองมื้อแล้วพี่น้องว่ามันติดธุระเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ เคลียร์นั่นเคลียร์นี่เสร็จพอดีครับ แม่บ่มีแอปธนาคารจ้าเพิ่นว่า เคลียร์นั่นเคลียร์นี่เสร็จพี่น้องก็ เคลียร์นั่นเคลียร์นี่เสร็จก็ว่างก็เพิ่งว่างพี่น้องก็ว่าสิเดินทางกลับมื้อนี้ล่ะครับ พี่น้องเข้ามาคุยกันได้เด้อนะครับกำลังรอรถกลับบ้านนะครับพี่น้อง ก่อนรถสิมา ไลฟ์สดทักทายพี่น้อง ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อพี่น้องที่คอย support มาตลอดนะครับ ที่คอยเมตตา support มาตลอดเด้อพี่น้องเราตลอดในการทำงานมานะครับพี่น้อง ก็มันว่างยาวพี่น้อง มีโอกาสก็จั่งสิมาใหม่พี่น้องมีงานมีโอกาสจั่งสิมาใหม่ เพราะมันว่างยาวแล้วก็สิเมือพักผ่อนอยู่บ้านก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแถวบ้าน <laughs> ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อนะครับ ที่คอย support คอยเมตตาตลอดเด้อนะครับให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองซุผู้ซุคน <coughs> ก็ เฮ็ดหน้าที่เจ้าของก็สมบูรณ์แบบอยู่ดอกพี่น้องทำหน้าที่ตัวเองโดยสมบูรณ์แบบพี่น้องก็ <coughs> สู้มาทุกงานพี่น้องสู้มาจนเสร็จงาน <laughs> เสร็จงาน ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีช่วงหน้าการหน้างานพี่น้องเรา พี่น้องเข้ามาเม้นพูดคุยทักทายให้กำลังใจกันได้เด้อนะครับรอรถกลับบ้าน <chuckles> สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่น้องเม้นพูดคุยทักทายกันได้เด้อนะครับเข้ามาคุยกันได้นะครับ รอรถกลับบ้านนะครับ บก อยู่ บขส.โกสุมนะครับ สวัสดีครับ I love you ไผน้อสิเว้าใส่ ท่าเด้ออ้าย สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องเม้นพูดคุยทักทายกันหน่อยเด้อนะครับ